Today we're going to see mud volcanoes, petroglyphs, and a Gobustan museum. But I think it's too high.
How much? He offer us another another trip.
А, не, не, не.
Don't want that we just say no.
Нормально, нормально, нормально.
หินนี้นะคะ สมัยก่อนนี่คือเขาใช้เป็นเครื่องดนตรีนะ เออว่ะ
Дыра.
อ่าอูฐนะคะมองจังไหนเป็นอูฐวะทำขึ้นมาเพื่อที่จะกักเก็บน้ำฝนไว้นะ
เป็นหลุมที่เอาไว้บูชาเลือดด้วยนะ มันก็เลยเกิดการไหม้ขึ้นมา และหลังจากนั้นก็ไม่เคยดับอีกเลยนะ จนถึงทุกวันนี้
Нет?
อ่า this way
А, а.
อ่าโอเค รถติดลม
А,
Oh my god
а.
เต่าเต่าเต่า turtle อ่าอ่า спасибо ก๊าซธรรมชาติใต้ดินนะ
А, спасибо.
ซึ่งแถมอุ้ยเชี่ยตกใจหมดเลยอุ้ยโพนว่ะบ้านเฮาเอิญโพนเนาะ
มันเหมือนแบบช็อกโกแลตละลาย
Look
Cold.
<laughs> เดี๋ยวไปแตะแก้มตัวเองเลย
The Couple Road กลับมาแล้วค่ะทุกคน นี่คือ vlog การแบกเป้เที่ยวแบบ real ๆทั่วโลกไปกับเราสองคนเด้อ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของทริป Azerbaijan นะ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวนอกเมืองบาคูกัน ขอบอกเลยว่าสนุกสนานทีเดียว และน่าสนใจมากๆ ตามเรามาเลยจ้า
Where are we going, baby?
Today we're going to see mud volcanoes, petroglyphs, and a Gobustan museum.
Okay. And how are we going?
Huh? We're going by one bus, second bus, taxi.
รถบัสป่ะ ไป Hello. เดี๋ยวเราต้องนั่งรถบัสนี้ไปสุดสายนะคะ แล้วก็ไปต่อรถบัสไปที่เมืองโคบูสถาน แล้วก็ไปหารถแท็กซี่ เพื่อที่จะพาเราไปทัวร์เอ่อ mud volcano ที่นั่นไปดูว่าเราจะได้ไหม one ninety-five this one. โอ้เฮ้ยคันนี้ คันนี้คูบสถาน Hello. อ้าวแท็กซี่ here ว่าอันนี้เป็นแบบรถบัสเก่ามันต่างจากในเมืองมากเลยนะ พอออกมานอกเมืองนะ ในแบบชนบทอะไรเงี้ย
แหม คนขับก็มาจอดให้ตรงแท็กซี่พอดีเลยนะ เหมือนเตรียมกันมา
Вулкан,
Музей, ага, общий, все.
музей. А все, все.
Давай.
Скальные камни, ага, ага, да, да.
Да? Хорошо, хорошо. Салам алейкум. Все?
Сколько все?
пятьдесят манат.
А?
пятьдесят.
пятьдесят?
Да.
А, пятьдесят. А. <laughs>
Как тебя зовут? Все, что?
กำลังต่อราคา
Хорошо?
But I think it's too high.
How much?
А, тридцать мало.
Это мало, брат.
А, не мало, не мало.
Клянусь, клянусь, мало.
Не мало.
Давай, слушай, четыреста.
Three.
Окей, окей.
Okay.
Садись.
Okay.
Все.
Did you see I walk away just now?
Yes, yes, yes.
<laughs> This is this is always
Always working.
works.
Пакистан.
Не, не, э, Таиландия.
Таиланда.
Well, what did he say just now?
Thailandia.
What did he say?
Pakistan.
Pakistan. Ah, pretty, huh? Bus driver called him นะคะ
Yes, I think the bus driver,
I think so because he stopped at exactly where,
like this guy waiting.
and then he's like came and then shake our hands. So business นะ
He doesn't bring us like the
อืมมันเป็นธุรกิจ แต่ว่าเราก็ต่อได้ในราคาที่แบบไม่ได้แย่ก็โอเคไม่เป็นไร
taxi stand.
คนนี้นะคะ พื้นที่ตรงนี้ที่เห็นเป็นหินนะคะ เป็น carving ไป
Çörək yeməmsən sən sən?
อ่าผู้โดยสารเพิ่ม
Hə, nə bilim, nə, nə biraz oldu.
หมื่นกว่าปีที่แล้วมีคนอาศัยอยู่กว่าหมื่นกว่าคนนะเยอะมากเลยนะน่ะไปะเดี๋ยวพาไปดูว่ามันมีอะไรบ้าง เอา music instrument หินนี้นะคะ สมัยก่อนนี่คือเขาใช้เป็นเครื่องดนตรีนะ
<laughs>
To make the sound.
Yes. Wait.
Вот там, вот это там есть
Uh-huh.
ตึงตึง
большой Внизу там
เออว่ะ
есть такая дыра.
Uh-huh.
เออ มันเสียง มัน
Прям пойдешь на левой стороне.
ป้ายเตือนว่ามีงูด้วยนะ ระวังว่าสั้นแต่เมื่อคืนอ่ะ เราฝันเห็นงูเว้ย จับคองูแบบบีบบ่ให้กัดเท่าเนาะ แล้วก็เคว้งแบบฟูลอยไปไกลมากเลย ตื่นเช้ามา โอ๊ย อะไรวะฉันฉันทำอะไรลงไปเนี่ย อันนี้เป็นรูปคนนะ เหมือนกำลังเต้นอยู่นะ <laughs> dance อยู่ Which one did you see? Where? Oh yes yes over there. ตรงนั้นไง อ๋อ จริง ๆ ด้วย They are dancing เนาะ Deer and boat. อ๋อ boat ใช่ เรือจริง
Mm, both.
ๆ ด้วย สมัยหมื่นกว่าปีที่แล้ว มีการใช้เรือแล้วอ่ะ โห ไหนดูดิ ใช่ มันเป็นรูปเรือ เออ อันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นรูปอูฐนะคะ เดี๋ยวไปตามหากันอ๋อ นี่ไง มองจังไหนเป็นอูฐวะ อ๋อ มันมีฮัมอยู่ตรงหลังพอดี เหมือนฉันว่าตอนเด็กเลย เราตามหา cup mark นะทุกคน นี่นี่ไอหลุมเนี้ยเขาทำขึ้นมานะ เป็นวงกลมตรงนี้นะคะทำขึ้นมาเพื่อที่จะกักเก็บน้ำฝนไว้นะ นี่มันเก็บได้จริงๆ นี่ยังมีน้ำอยู่เลยเมื่อคืนฝนตก โอ้ย อันนี้บ่อใหญ่เลย อันนี้ก็เป็นวิธีการเก็บน้ำของคนยุคหินในสมัยก่อนเขาก็ทำเป็นบ่อเล็กๆขึ้นมาเพื่อที่จะกักเก็บน้ำฝนไว้ใช้นะ แล้วเขายังบอกว่าเป็นหลุมที่เอาไว้บูชาเลือดด้วยนะ แล้วก็เป็นหลุมที่เอาไว้ทำกับข้าวปรุงอาหารอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้นะ Thank you.
Okay.
Ага.
Вот это один большой вулкан, хорошо, сейчас, сейчас, сейчас.
Ага.
Uh-huh. Uh,
Ага.
И здесь купаются, моются.
he offered us another another trip.
А, не, не, не.
Не, не ты. Я говорю, ты
Не, не мы, не мы.
туда хочешь?
Ага.
А?
Но, нормально, нормально, нормально.
Don't want that, we just say no.
Не, я имею в виду, это хорошие вулканы. Ну, five манат даст, хорошо, я туда отвезу вас.
Хай.
Окей? Five манат.
Five minutes, how much?
А, да.
Первой посмотрели нормальный вулкан.
อะไรเนี่ย
А,
Окей?
ลุง
A potem zobaczymy.
oraya gidelim. Хорошо.
Окей?
Хорошо.
А.
Сильно.
รถติดลมอ๋อ Almost there, almost there, almost there.
А. А.
Ой, слава богу.
Oh my god.
А.
Ой, блин.
<laughs>
Видишь, дорога какая, а?
ใจ
Плохой.
А, droga плохо.
Да. Все, уже обратно.
ลุงจะขึ้นได้ไหมเนี่ยเอาดีๆรถโคตรเก่าแต่ว่าแบบ
Хороша, плохо дорога.
แต่ว่าแบบเออ
Плохо дорога.
ยังใช้ได้อยู่ He will bring us to that one.
Wants to sell. I think he still wants to show us the other.
Okay, just pay five minutes. We see something else.
Вот озеро, видите, там активные.
อ่า
Uh-huh.
Спасибо.
Смотри, машина какая грязная. А.
นี่นะทุกคนบอกว่าเป็น mud volcano นะ mud volcano มันเกิดจากอะไร มันเกิดจากก๊าซธรรมชาติใต้ดินนะ
Грязь, видишь, какой грязь.
ซึ่งแถมอุ้ย
Uh-huh.
เชี่ยตกใจหมดเลย
No, uh, grass,
I heard the sound.
the grass on the.
I heard the sound of the volcano. ตกใจหมดเลย เมื่อกี้ได้ยินเสียงอ่ะ Did you hear it?
Hmm.
ไม่ระเบิดใช่ไหม เอาดีๆ Oh my god.
Oh my god.
อุ้ย
Oi. Oi.
อุ้ย
Oi.
It's not gonna explode, right?
I can explode.
ทุกคนนี่เอาจริงๆฉันก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้ขนาดนั้นนะ อุ้ยได้ยินเสียงไหมนะ <laughs>
Ooh.
That's cool, right? Ah, it's not hot actually.
No, it's not hot.
<laughs> เดี๋ยวไปแตะแก้มตัวเองเลย อันนี้เป็นบ่อนะ กลางบ่อน้ำมันเดือดนะ อีภูเขาเล็กๆใช้คำว่าภูเขาป่าวะ <laughs> ไอ้โพนแบบบ้านเฮาเอิ้นโพนเนาะโพนเล็กๆอะที่มันเกิดขึ้นตรงเนี้ยนะคะ นี่เป็นภูเขาโคลนนะ เป็นโคลนเนี่ยเล็กๆเนี่ยขึ้นมาพ่นหน่อยๆเนี่ยขึ้นมานี่เราเห็นรอยที่มันแบบไหลลงมาไหมเนี่ย บนยอดของมันใช่ไหมมันก็จะมีแบบนี่เล็กๆอุ๊ยอันนี้ก็มีความแบบผุดขึ้นมาตาหักไข่อันนี้อันนี้นะเต็มค่ะ ขี่คอเฮ้ยมันเหมือนแบบไอติมละลายอะมันเหมือนแบบช็อกโกแลตละลาย Look at โอ้ยมีคนมาทิ้งขยะตรงนี้ด้วยอ่ะ ทิชชู่อ่ะน่าเกลียดมากเลยอ๋อนี่ นี่ เป็นรู แล้วก็รอยไหล อุ้ยมันผุดผุดขึ้นมาไหม นี่ไงมันผุดขึ้นมา เป็นรอยแล้วก็ไหล ไป นี่ไง
For your trousers.
There is burning in the middle.
Which one is burning?
In the middle.
Oh yeah. How are we going to see?
No, you can go. I don't know.
There, it's burning.
Ah, yeah.
อ๋อมันเป็นเปลวไฟขึ้นมานะก๊าซธรรมชาตินี่ใครมาจุดไฟไว้วะ เอ้ย ทุกคนดูดู เนี่ยมันเป็นเปลวไฟขึ้นมาแบบไม่ดับด้วย เพราะว่ามันเป็นก๊าซธรรมชาติใต้ดินนะกลิ่นแบบแก๊สหุงต้มอ่ะ ซึ่งมันมาจากตรงเนี้ย
Interesting.
โคลนไหลลงมาเหมือนลาวานะ แต่นี่มันโคลนนะคะ โอ้ยจะขึ้นไปไงวันนี้อันเนี้ยคือแบบเสี่ยงเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่ามันไม่มีทางขึ้น Oh my goodness ไหนอะโอ้ นี่ไง หลุม โอ้ย นี่ไงไหลลงมาแล้ว โอ้
Coming down.
look
It's cold.
It's cold.
Yes, it's very cold.
<laughs> It's like a uh, chocolate.
It's really cold.
No, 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 no.
It's like Nutella.
It's like Nutella. Yes.
โอ้ยเย็นมาก
It's cold.
It's cold.
Yes, it's not. It's not very expected.
No, no, no. เย็นมากๆทุกคน มันไม่ได้ร้อนนะ มันเป็นแบบ mud volcano ที่แบบเย็นนะ
Çay için.
อ่าอ่า спасибо อ๋อมีบริการพิเศษด้วย
Uh, спасибо. You want sugar?
I can take. อุ้ย The tea is very nice. Lada
Lada model.
Russia
Лада,
Russia.
Руся.
How many years can you ask?
Uh, сколько лет?
Не, не, четырнадцать.
четырнадцать. Fourteen.
Fourteen years. Ah, okay. Bye bye, mud volcano. Look, it's quite cool. มันใหญ่มาก เราเจอเต่าแล้วทุกคน
Чу, чу, чу.
เต่าบนทะเลทราย
Эй, чу.
นี่
Эй, чу, чу.
นี่
Видишь, да?
เต่าแล้วเต่าเต่า turtle. Oh, it's so cute.
Чу, чу.
How can they have the turtle here? นี่มันคือทะเลทรายนะทุกคน
Mm.
พื้นที่แห้งแล้งเราเจอเต่าตรงนี้ กลางทะเลทรายแล้วเต่าธรรมชาติด้วย อุ้ยต้นมะกอกข้างทาง มันจะเก็บไปกินนะ เราจะพาไปดู Yanardag เขาเรียกว่าภูเขาแห่งไฟนะ นี่ไงทุกคนภูเขาแห่งไฟวะสั้น นี่ เข้ามาใกล้ๆแบบรู้สึกร้อนมากๆ อุ้ยแต่ไม่ได้กลิ่นก๊าซเลยนะ พอไอเปลวไฟที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยนะคะ ประวัตินะ มันมีหลายประวัติมากเลย แต่เขาหนังสือ guidebook เราบอกว่าเมื่อประมาณ เจ็ดสิบ ปีก่อนนะ มีแบบเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งนะคะ ดูดบุหรี่ แล้วทีนี้เขาก็เลยทิ้งก้นบุหรี่ลงตรงนี้นะ ซึ่งมันมีก๊าซรั่วอยู่ มันก็เลยเกิดการไหม้ขึ้นมา และหลังจากนั้นก็ไม่เคยดับอีกเลยนะ จนถึงทุกวันนี้
Okay, now we have to find a way to enter.
มาที่วัดนี่ วัดเขาเรียกอะไร วัดแห่งไฟเหรอ มันไม่ได้ง่ายนะ เปลี่ยนรถหลายต่อทีเดียว รถบัสนะคะ ซึ่งรถบัสอะถ้าออกมาจากในเมืองนะ มันก็จะเป็นรถบัสแบบ local มากๆเลย แล้วก็คนเขาไม่พูดภาษาอังกฤษกันนะ เพราะฉะนั้นการที่จะสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยคือแทบจะทำไม่ได้เลยนะ เออ
Salam.
ฮัลโหล
<laughs> Uh,
เอ่อ
temple entrance? Uh,
The Giris Giris
<laughs>
Giris Temple.
Ora getmək istəyirsiniz?
This way?
Нет.
Нет?
No, no.
Ah, this way.
А,
Okay.
спасибо.
Спасибо, bye bye. Look at the kids. Hello.
No? The uh, Kiris?
Atashga, Atashga.
Ah, that's
Ah, come.
ah, okay. <laughs> Спасибо.
Thank you.
โอเค ล่าสุดคือหลงเข้าไปในบ้านคนแล้วจ้า
<laughs> And like we very like confidently walk there, especially you.
Especially you.
I just walk.
โอ้เจอแล้ว กว่าจะมาถึง ใช้เวลาเป็นแบบเกือบสองชั่วโมงนะเนี่ย
นี่คือวัดของลัทธิโซโรออสเตรียนผู้ที่บูชาไฟนะ วัดที่เนี่ยเนี่ยมีอายุหลายร้อยปีนะคะ แต่ไฟในวัดเนี่ยเขาบอกว่าลุกไหม้มาแล้วเป็นเกือบพันปีแล้วก็ไม่เคยดับเลยนะ
ตรงนี้ค่ะเขาบอกว่าเอาไว้เป็นสำหรับบูชา
ประทับใจมากๆสำหรับทริป Azerbaijan นะ มันเต็มไปด้วยความผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมที่หลากหลาย และยังมีธรรมชาติที่น่าสนใจที่ยังคงมีให้เราได้เห็นได้เรียนรู้จนถึงทุกวันนี้ ดีงามจริงๆ มาดูกันต่อว่าเราสองคนจะเดินทางไปที่ไหน ติดตามได้เร็วๆนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Non Sriii Journey เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ